ในกฎหมายล้มละลายเนี่ยมันมีกับดักคลาสสิกอยู่อย่างหนึ่งเลยนะ ที่เจ้าหนี้มักจะพลาดกันบ่อยๆ ก็คือปัญหาเรื่องการฟ้องซ้ำโดยเฉพาะเมื่อต้องจัดการกับห้างหุ้นส่วน แล้วก็ตัวหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิด เอาล่ะ เรามาเจาะลึกประเด็นนี้กัน คำถามมันก็คืออย่างนี้ พอห้างหุ้นส่วนถูกพิทักษ์ทรัพย์ไปแล้วเนี่ย แล้วไอ้ตัวหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเขา สถานะของเขาคืออะไรกันแน่ แล้วเจ้าหนี้จะไปต่อยังไงได้บ้าง นี่แหละคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกัน
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าหนี้มีทางเลือกหลักๆ อยู่ 2 ทางเลยนะ ที่จะดึงตัวหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยเข้ามาในคดีล้มละลายให้ได้ ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละทางเนี่ยหลักเกณฑ์แล้วก็ประเด็นที่ต้องดูมันต่างกันคนละเรื่องเลย
ทางแรกเลยนะก็คือฟ้องทั้งตัวห้างหุ้นส่วน แล้วก็ตัวหุ้นส่วนให้ล้มละลายไปพร้อมกันเลยตั้งแต่แรก อันนี้คือการฟ้องตามหมวดหนึ่ง ส่วนทางที่2เนี่ยคือรอจังหวะให้ห้างถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไปเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยยื่นคำร้องตามมาตรา 89 เพื่อจะดึงตัวหุ้นส่วนเนี่ยให้เข้ามารับผิดในคดีตามห้างไป ซึ่งไอ้ทางที่ 2 นี้แหละ คือจุดที่มันเกิดปัญหาเรื่องฟ้องซ้ำขึ้นมาบ่อยๆ
เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพของจริงเลยนะ เราจะมาดูเคสตัวอย่างจากข้อสอบเนติบัณฑิตที่เคยออกไปแล้ว ซึ่งมันจำลองสถานการณ์ที่เจ้าหนี้เนี่ยต้องมาเจอกับข้อต่อสู้เรื่องฟ้องซ้ำแบบเต็มๆ
เรื่องมันเริ่มอย่างนี้ เจ้าหนี้ไปฟ้องทั้งตัวห้างแล้วก็ตัวหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยให้ล้มละลายไปพร้อมกันเลย แต่ปรากฏว่าศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเฉพาะตัวห้างเท่านั้น ส่วนของหุ้นส่วนศาลยกฟ้อง เพราะศาลมองว่ามันยังมีเหตุผลอื่นอยู่ที่ยังไม่ควรจะให้หุ้นส่วนต้องล้มละลายในตอนนั้น แต่พอห้างถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไปแล้ว เจ้าหนี้ไม่ยอมจบ ยังพยายามสู้ต่ออีกยก
แล้วนี่แหละคือจุดพีค เจ้าหนี้กลับมายื่นคำร้องตามมาตรา 89 อีกรอบ เพื่อขอให้ศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดไอ้หุ้นส่วนคนเดิมนั่นแหละ ให้ล้มตามห้างไป คำถามสำคัญมันเลยเกิดตรงนี้แหละว่าไอ้การยื่นคำร้องครั้งหลังเนี่ยมันเป็นการฟ้องซ้ำกับคดีเดิมที่ศาลเคยยกฟ้องไปแล้วหรือเปล่า
สุดท้ายประเด็นนี้ก็ต้องไปจบที่ศาลฎีกา ซึ่งก็ได้วางแนววินิจฉัยที่ชัดเจนเอาไว้เลย เพื่อเคลียร์ข้อสงสัยทางกฎหมายในเรื่องนี้ให้มันจบ
ศาลฎีกาวางหลักไว้ชัดเจนมาก หัวใจของคำวินิจฉัยก็คือ ถึงแม้ว่าคู่ความจะเป็นคนเดียวกันหนี้สินก็เป็นก้อนเดียวกัน แต่ประเด็นแห่งคดีที่ศาลต้องพิจารณาในแต่ละครั้งเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลย นี่แหละคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้มันไม่เป็นฟ้องซ้ำ
ก็คืออย่างนี้ หลักกฎหมายเรื่องฟ้องซ้ำตามปวีแพ่งมาตรา 148 เนี่ย หลักการของมันคือ คดีที่ฟ้องใหม่ มันต้องมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัย โดยอาศัยเหตุเดียวกันกับคดีก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันให้ชัดๆว่าไอ้ประเด็นในคดีแรกกับคดีหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันจริงหรือเปล่า
ตรงนี้จะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะ ดูนะ ตอนฟ้องครั้งแรกตามหมวดหนึ่งเนี่ย ประเด็นหลักที่ศาลต้องดูคืออะไร คือลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเปล่า นี่มันคือการพิสูจน์สถานะทางการเงิน ถูกไหมแต่พอมายื่นคำร้องครั้งที่ 2 ตามมาตรา 89 ประเด็นที่ศาลต้องพิจารณามันเหลืออย่างเดียวเลย คือไอ้คนนี้เนี่ยเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดจริงไหม อันเนี้ยมันคือการพิสูจน์สถานะทางกฎหมาย เห็นไหมว่าประเด็นมันคนละเรื่องกันเลย พอประเด็นมันคนละเรื่องมันก็ไม่เป็นฟ้องซ้ำ
ทีนี้เราลองมาดูอีกเคสหนึ่งซึ่งมันเป็นเหมือนภาพสะท้อนเลย คือข้อเท็จจริงมันสลับด้านกัน เพื่อจะทดสอบดูว่าหลักกฎหมายที่ว่ามาเนี่ยมันยังจะใช้ได้อยู่ไหม ถ้าสถานการณ์มันกลับกัน
ในคดีนี้เนี่ยนะ เจ้าหนี้เริ่มด้วยการยื่นคำร้องตามมาตรา 89 ก่อนเลย เพื่อจะขอให้หุ้นส่วนล้มละลายตามห้างไป แต่ปรากฏว่าศาลยกคำร้องนั้นไป ยังไม่จบ ต่อมาเจ้าหนี้ก็เอาหนี้ก้อนเดิมนั่นแหละ มาฟ้องหุ้นส่วนเป็นคดีล้มละลายคดีใหม่ ตามหมวดหนึ่งอีกที
แล้วผลก็คือศาลฎีกาก็วินิจฉัยเหมือนเดิมเลย บอกว่าการฟ้องคดีล้มละลายตามหมวดหนึ่งครั้งหลังเนี่ยไม่เป็นการฟ้องซ้ำกับการยื่นคำร้องตามมาตรา 89 ครั้งก่อน เพราะอะไร ก็เพราะประเด็นที่ต้องวินิจฉัยมันคนละเรื่องกันไง ไม่สำคัญเลยว่าลำดับการฟ้องจะเป็นยังไง หลักการมันยังคงเหมือนเดิมเป๊ะ
เอาล่ะ จากทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย เราสามารถสรุปเป็นกฎเหล็ก เป็นหลักสำคัญที่เข้าใจง่ายๆ แล้วเอาไปใช้ได้เลย
กฎเหล็กที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะ คืออย่างนี้ การฟ้องตามหมวดหนึ่งมันคือการพิสูจน์สถานะทางการเงิน ว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเปล่า ในขณะที่การร้องตามมาตรา 89 มันคือการพิสูจน์สถานะทางกฎหมายว่าเป็นหุ้นส่วนหรือเปล่า สถานะทางการเงินกับสถานะทางกฎหมายมันคนละเรื่องกันพอประเด็นที่พิสูจน์มันคนละเรื่อง มันก็เลยไม่เป็นฟ้องซ้ำนี่แหละคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย
สำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะศึกษาประเด็นกฎหมายล้มละลายที่มันซับซ้อน แล้วก็น่าสนใจในเชิงลึกแบบนี้ต่อไปอีก
เรามีสรุปคำบรรยายในชั้นเรียน ที่กลั่นกรองเอาแต่ประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็แนวคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจเอาไว้ เพื่อจะช่วยให้การทำความเข้าใจในวิชานี้เนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ตรงประเด็นมากขึ้น
ใครที่ต้องการสรุปคำบรรยายในชั้นเรียน ที่เรากลั่นกรองมาอย่างดีแล้วเนี่ย เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาแล้วก็รายละเอียดกันได้เลย